เมื่อวาน ลุ้นฟุตบอล นะครับไม่เคยดูฟุตบอลมากี่ เป็นเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะไม่ได้ดูฟุตบอลนะฮะ เมื่อวานลุ้นทีม หมอนทองกับทีมชัยนาทแข่งกัน เห็นแล้วน่าปลาบปลื้มใจที่มีผู้ชมเข้าไปล้นสนามเลย มันไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มากี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้นะครับที่ ผู้เข้าชมจะล้นสนาม มากขนาดนี้ ผมดูตามไม่กระพริบเลยนะครับ คนแน่นมากเลยนะครับคนแน่นมากเลย แล้วก็ แอบเชียร์ ไอ้ทีมหมอนทองฮะมันเป็นเชียร์ทีมรองนะ พอเขาแพ้ปุ๊บนะก็มานั่งนึกว่าแหมเราไม่น่าไปเชียร์มันเลยถ้าเชียร์แล้วมันจะแพ้นะฮะ แต่มันก็ลูกหลานแข่งกันนะครับก็ดีใจกับทีมของ จังหวัดชัยนาทด้วยนะครับที่ ประสบความสำเร็จได้เป็นแชมป์นะฮะ ส่วน <laughs> ทีม หมอนทองก็ไม่ต้องเสียใจหนูมาได้ถึงขนาดนี้แล้วนะครับอาจารย์สกลก็ ผมคิดว่าอาจารย์สกลคงจะภูมิใจนะครับที่นำทีมมาได้จนถึงเข้าอันดับสองฟุตบอลเจ็ดสีนี่นะครับ ถ้าเราดูแล้วเนี่ย หนึ่งสภาพร่างกายของทั้งสองทีมเนี่ย ความพร้อมแตกต่างกันนะครับ ทีม คนยากคนจนทีมหมอนทองนะฮะ เวลาเก็บตัวที่พัก อาหาร อาหารเสริม ผม ว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญ <coughs> เป็นจุดสำคัญมากนะฮะ ผมเคยเป็นนักกีฬาเขตครับ ช่วงเก็บตัวเนี่ย โค้ชจะเข้มงวดมากนะครับแล้วก็บังคับให้เรากินอาหารบำรุงกำลังนะครับ สมัยผมมันก็ไม่มีอะไรครับนอกจากว่ามีไข่ลวกให้ แล้วก็โอวัลตินนะครับ แล้วเขามี วิตามินเสริมกล้ามเนื้อด้วยนะครับให้กินนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมกันหนักมากฝึกซ้อมกันหนักมากนะครับ แต่โค้ชสกลทำมาได้ถึงขนาดนี้ผมภูมิใจแทนนะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนยากจน เป็นโรงเรียน ยากจนโรงเรียนเล็กๆนะฮะ ไปเทียบกับ จังหวัดชัยนาทที่เขามีองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทและก็คุณอนุชานาคาใสยอดีตรัฐมนตรี เป็นสปอนเซอร์ด้วยมันก็ เทียบฟอร์มกันไม่ติดอยู่แล้วครับผมก็พูดอยู่ก่อนแล้วนะครับว่า มันเป็นรองเขามันเป็นรองเขานะครับ แต่ผมชอบไอ้น้องคนหนึ่งนะที่เตะ เตะ เข้าประตูน่ะ สายตาน้องเขามุ่งมั่นมากนะครับ มีความมั่นใจมากนะครับ ที่ทำให้ทีมหมอนทองนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะฮะ ไอ้น้องคนนี้ มันมั่นใจมากนะมันมั่นใจมากนะครับมันมั่นใจมากนะครับเตะ ปึ้งเข้าไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ใช่นักฟุตบอลนะครับเรียกกติกาจุดโทษจุดอะไรกับเขาก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าน้องคนนี้มั่นใจมากแต่ว่า ผมขอให้น้องทีมหมอนทองเนี่ย แล้วก็โค้ชสกลเนี่ย มันฝึกซ้อมให้หนักมันฝึกซ้อมให้หนักนะครับให้หนักกว่า ทีมมาตรฐาน เขาวิ่งกันชั่วโมงเราก็ต้องวิ่ง ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงต่อเนื่องเลยนะครับเอาเหมือนกับไอ้นักวิ่งของแอฟริกานะฮะ เขาไม่มีรองเท้าวิ่งด้วยนะครับเขายังวิ่งชนะ กีฬาที่หนึ่งกีฬาโอลิมปิกได้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย จะต้อง ซ้อมให้หนักให้มากนะครับส่วนเรื่องเทคนิควิธีการวิชาความรู้ที่ทาง อาจารย์สกลจะสอนเนี่ยผมคิดว่า แพรวๆอยู่แล้วไม่นั้นคงไม่นำทีม มาได้ที่หนึ่งของเจ็ดสีถึงสามสมัยนะครับ แต่ว่าความพร้อมมันอยู่ที่เด็ก ความพร้อมมันอยู่ที่เด็กนะครับแล้วก็ อยากจะ สอนหนูๆที่เป็นนักฟุตบอลนะครับ หนูอย่าเหลิงกับคำชม หนูอย่าเหลิงกับ กระแส ผู้ชม นะครับ ว่า หนูเด่นหนูดังแล้ว นะครับ ว่าหนูเด่นหนูดังแล้วหนูเหมือนนักฟุตบอลระดับโลกแล้วไม่ใช่ครับ หนูต้องฝึกซ้อมอีกเยอะนะครับปีหน้ายังมีนะครับตอนนี้ก็ มี ประชาชนที่เขาเห็นความมุมานะพยายามของหนู กับอาจารย์สกล คงจะมีสปอนเซอร์เข้ามาซื้อ อาหารบำรุงร่างกายอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมได้ดีขึ้นนะครับปีหน้าก็มาลุ้นกันใหม่นะครับเป็นเรื่องของ เยาวชนแต่ละจังหวัด แต่ละทีมแต่ละโรงเรียนที่จะ ฝึกซ้อมเด็กมาแข่งกันผมสนับสนุนให้เล่นกีฬา เพราะจะทำให้ มันพัฒนาร่างกายด้วยแล้วก็ไปไม่ไปมั่วสุมกับยาเสพติดด้วยนะครับ แต่หนูอย่าไปหลงกับคำเยินยออย่าไปหลงกับความดัง จนกระทั่ง ถึงเวลานอน ก็ไม่นอน มัวไปแชท ตอบ เอฟ ซี อยู่ ไม่ได้ลูก ต้องมีสมาธิ ในการฝึกซ้อมต้องมุมานะ นะครับต้องมุมานะต้องมุมานะนะลูกนะ ยังไม่รู้ครับว่าใครจะ ช่วยบริจาคอัดฉีดเท่าไหร่ แต่ว่าผม จะเท่าไหร่ก็ช่างมันก็ก็คงเป็นค่าอาหารนะครับแล้วก็ ผมเห็นผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่เมื่อก่อนท่านเป็นลูกกำพร้า นะครับแล้วมาเป็นผู้บริหารรถ บริการ รถเมล์ ไฟฟ้า ช่วยบริจาครถให้ โอ้โหผู้หญิง คนนี้น้ำใจประเสริฐมากนะครับผมก็จำชื่อท่านไม่ได้นะครับ แต่เป็นผู้บริหาร นะครับ เพราะเขาผ่านความลำบากมาก่อน นะครับ เรื่องรถนี้ก็สำคัญครับท่านท่านนึกสภาพนะครับ เอารถ อีซูซุ เอล อีแก่ ที่ อาจารย์สกลขับไปเนี่ย ท่านนึกสภาพเถอะครับฝนตกมันก็เปียกเด็กก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นหวัดได้ เด็กก็จะเป็นหวัดได้สองลมก็โกรกเข้ามานะครับ แต่ถ้าได้รถบัส ปรับอากาศไปเด็กก็จะ ปลอดภัยขึ้นสภาพรถก็จะดีขึ้นนะครับสภาพรถก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าด้วย เป็นรถไฟฟ้าด้วยนะฮะเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะครับพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันอาจารย์สกลก็ตัดปัญหาไอ้เรื่อง ค่าน้ำมันไปได้นะครับ ผมว่า ดีนะครับช่วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยนะครับมันเป็น มันเป็นอะไรผมว่ามันเป็นขวัญและกำลังใจของเด็กๆนะ ส่วนรถอีเก่าเนี่ยอย่าไปทิ้งนะครับ รถคันเก่าเนี่ยถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะ <laughs> เวลาจะไปซ้อมใกล้ๆก็ไปอีแก่คันเก่าแต่ก็ต้อง อาจารย์สกลต้องไปปรับปรุงช่วงล่าง อาจจะเปลี่ยนเครื่องปรับปรุงช่วงล่าง ทำบงทำเบรกให้ใหม่นะครับ ทำเบาะทำพวงมาลัยซ่อมรถซะให้ดีครับเพราะว่ามันคือชีวิตของทุกคนนะครับมันคือชีวิตของทุกคนนะครับ ก็สนุกดีครับ เป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วที่ไม่เคยได้ดูบอลนะครับ เป็นรถนำโชคครับรถคันนั้นนะ รถคันนั้นเนี่ย ผมว่าเก็บไว้เป็นรถ อะไรเป็นรถเป็นอนุสรณ์เลยนะครับแทบจะต้องขึ้นเป็นอนุสาวรีย์ผมเองนี่ประทับใจผมไม่ได้ไปประทับใจทีม หมอนทองนะครับ คือเด็กที่เก่งๆอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับลูกฟุตบอลกลมๆนะครับ ใครจะชนะจะแพ้อย่างเงี้ยผมไม่ได้นั่นแต่ผมประทับใจความมุมานะพยายามของอาจารย์สกล นะครับอุตส่าห์เอาเงินส่วนตัวไปซื้อรถมาราคา ห้าหมื่นแปดพัน นะครับพาลูกศิษย์เหมือนลูก ไปซ้อมผมชื่นชมอาจารย์ผมชื่นชมอาจารย์นะครับ ก็เป็นห่วงอย่าให้น้องๆในทีมนะครับ หลง กับคำเยินยอ หลงไปกับแสงสีเสียง ในคำเยินยอนะลูกนะหนูต้องหมั่นฝึกซ้อมให้หนักให้มากนะครับให้หนักและให้มากนะครับ